ครับพี่น้องญาติมิตร ทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมวรวุฒิ สดใส นะครับ จะพาพี่พาน้องเบิง นะครับ ผลไม้หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ปลูกไว้นะครับผม มีมะละกอ อันนี้ก็คงจะเป็นต้นทุเรียนนะครับ และก็พาพี่พาน้องเบิงนะครับ กล้วยหอมพันธุ์สีทองนะครับ นี่นะครับที่นำมาปลูกไว้ กล้วยอ่าพันธุ์กล้วยหอมพันธุ์สีทองนี่นะครับ จะเป็น กล้วยพืชเศรษฐกิจนะครับ พี่น้องเขากำลังฮิตกำลังปลูกกัน นะครับ เอ่อเพราะว่ามีพ่อค้าส่วนอ่าส่วนกลางนะครับเพิ่นจะมารับเอา นะครับอ่าพี่น้องทั้งจังหวัดบึงกาฬเพิ่นก็เริ่มปลูกหลายนะครับ ปลูก คนละสี่ไร่ห้าไร่ก็มีนะครับ ผมอันนี้ผมก็ทดลองปลูกนะครับผมมาทดลองปลูก อ่า ไว้นะครับเพียว่า จะได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เป็นลูกเป็นผลนะครับ ลำต้นของเพิ่นนะครับ บาง นี่ก็สูงนะครับ สูงเขาบ่อยากได้สูงเขาก็ตัดออกนะครับ แต่ว่า ส่วนมากจะเฮ็ดแบบเดียวๆแบบนี้ได้พี่น้องเฮ็ดแบบเดียวๆนะครับนอเพิ่นเกิดมาก็ตัดออก หรือกระจับไปขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ จะเอาต้นเดียวนะครับเขี้ยเดียว นะครับ เพิ่นเอิ่นเขี้ยนะครับนี่ พาพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ ปลูกเป็นแถวไปครับนี่ กล้วยไข่พันธุ์สีทองนะครับ พี่น้องกำลังฮิต ตามท้องตลาด ที่มีพ่อค้าส่วนกลางเพิ่นมา มารับซื้อนะครับ รับซื้อราคาดี นะครับนี่ เอามาซื้อมาเบี้ยละ หกสิบบาทนะครับ หกสิบบาทแล้วก็มาปลูกทดลองปลูก ซื้อมาสองสามเบี้ยนะครับ เอามาปลูกขยายออกไปเรื่อยๆนะครับนี่ ลูกดกครับผมลูกดก นี่ครับ ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ รสชาติจะหอมหวานพี่น้อง หอมหวาน กินสามหน่วยก็อิ่มแล้วครับพี่น้องอิ่ม แทนเข่าได้นะครับกล้วย กล้วยหอมพันธุ์สีทองนะครับ นี่ ถ้าเพิ่น ว่างขายกับ หวีหนึ่ง กับประมาณสี่สิบหรือห้าสิบบาทนะครับ ต่อหวีนะครับนี่ หวีหนึ่งกะ โอ้ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ใหญ่ สามสามสิบสามสิบหน่วยน่าจะได้นะครับ ถ้าหวีใหญ่ๆนะครับ รสชาติจะออกหวานนะพี่น้องรสชาติจะออกหวานเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ แตกลูกแตก อ่าเขี้ย เทียบทุกต้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ กล้วยหอมฟันสีทอง ปลูกไว้หลังบ้านนะครับบ่ว่า หลายนะครับบ่ว่าสิเป็น มะละกอทุเรียนก็ปลูก นะครับ พี่น้องเฮาที่ว่างบ่ได้นะครับให้พี่น้องหามาปลูกได้พี่น้อง ทุกๆท่านนะครับ นี่ก็กำลัง แตกออกมาคือกันครับเนี่ย พี่น้องหาซื้อมาปลูกเด้อครับ หาซื้อมาปลูก นะครับ กล้วย กำลังฮิตนะครับ กล้วยหอมพันธุ์สีทองนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง นะครับ อันนี้ก็คงจะสุดแล้ว นะครับ คงจะสุดแล้วล่ะเนี่ย เด็ดออกได้นะครับ เด็ดออกได้เลยนะครับ ปลูกแซมกันไปนะครับ ครับ ชีวิตแบบบ้านนอกท้องนาเฮาถ้ามีพื้นที่ปลูก ให้พี่น้องเฮาหามาปลูกนะครับเด้อ นะครับมาปลูก เฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นกิน นะครับหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับคล้ายๆว่าผักสวนครัวก็ได้นะครับ ผักสวนครัวลวกกินได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นมะละกอ พริกนะครับมะละกอ มีนะครับ ดกครับพี่น้องดกดกดก อันนี้ก็มังคุดเห็นว่าต้นน้อยๆก็เป็นลูกครับพี่น้อง ต้นต่ำๆน้อยๆก็เป็นลูกเป็นผล นะครับ กำลังจะเลื่อนเติบโตอะไรก็ได้ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งสวน หลังบ้านแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้ก็คือบักอาเอิกเพิ่นเอิ้นบักเอิกโบราณเพิ่นเอิ้นบักเอิก ตำใส่มะละกอนะครับ มะละกอ ปลูกไว้ครับพี่น้อง นี่ต้นน้อยๆนี่ผมเอามาปลูกนี่ก็เป็นหมากแล้วมังคุดนี่ นะครับเบิ่ง ปลูกได้สองเดือนสามเดือนสี่เดือนนี่ก็เป็น เป็นลูกนะครับนี่คือ พอเพิ่นตอนมาเรียบร้อยนะครับซื้อเบี้ยมานะครับ มังคุดมังคุดกับบ่แม่น <laughs> นะครับ พี่น้องเขาเบิ่งเด้อครับผมนี่ล่ะ ยังแตะหมากแอปเปิลนะบ่ได้ปลูกอยู่ พี่น้องเฮานะครับ กล้วยพันธุ์สีทอง กล้วยหอมพันธุ์สีทอง มังคุดก็มีบ่มีแต่แอปเปิลบ่มีแต่แอปเปิล อ่า ขอบคุณทุกๆท่านครับผม